ลมหายใจแผ่วๆแววจากจิตสำนึก ออกมาจากส่วนลึก ของจิตใจที่งดงาม งดงามยิ่งใหญ่ ป่าไพรภูพานงามตา แววเสียงสกุณาพรำมนตราผูกมัดวิญญาณ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของชีวิตนะครับ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมมาที่ ประตูมิติแห่งกาลเวลา ใครเป็นคนตั้ง ชมรมอารยธรรมสกลนครพากันตั้งครับ เนื่องจากว่าเมื่ออาจารย์สันสนธิบุญโยธยานได้มาจับพิกัดด้วยการใช้เข็มทิศและ จี พี เอส พร้อมทั้ง เครื่องมือที่ไฮเทคทันสมัย iPhone ใหม่ล่าสุด เครื่องละ สามหมื่น ห้าหมื่น กว่าบาทเนี่ยทำให้เรามั่นใจว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์ที่แน่นอน และประตูแห่งนี้คือสถานที่ที่เขาใช้ประกอบพิธีกรรมในวันอีควิน็อกซ์คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนา และวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กันยา สองช่วงนี้เป็นวันอีควิน็อกซ์คือกลางวันกับกลางคืนยาวเท่ากัน และที่สำคัญ เวลาของพระอาทิตย์นี้จะตั้งฉากกับแกนโลก เรามาอยู่ในจุดที่เปลี่ยนถ่ายฤดูกาล ถ้าเขาเห็น พระอาทิตย์มาในวันนั้นเวลานั้น ณ ที่แห่งนี้เขาจะเห็นพระอาทิตย์ลอดช่องนี้ จากต้นไม้ต้นโน้นไกลๆนะครับ ลอดมานี่แล้วมันก็จะผ่านตรงนี้พอดี เพราะฉะนั้นที่แห่งนี้ก็น่าจะเรียกว่า ประตูมิติแห่งกาลเวลาได้อย่างเหมาะสมถูกต้องที่สุดแล้ว และที่สำคัญประตูนี้ผมได้ถามฝ่ายจิตวิญญาณดูแล้ว เขาบอกว่าสมัยก่อนเขาจะมาประกอบพิธีกรรมที่แห่งนี้ อาจจะมีพ่อมดหมอผีของเขามาทำพิธีบวงสรวงสักการะเทพเทวาอารักษ์ทั้งหลาย และเขาก็จะให้ศีลให้พรกัน พอพระอาทิตย์ขึ้นมา เขาก็จะมองเห็นแล้วเขาก็จะอธิษฐานจิตรับโชคดี ถ้าเป็นอีสานสมัยนี้นะ เขาจะเปรียบเทียบเหมือนกันกับวันขึ้นเดือนสามออกใหม่สามค่ำนั่นแหละ ผู้แขนผู้เฒ่ากบ เข้าขึ้นเล้า มากข้อก็หวาน กบก็มีหูขี้แบบนี้นะ คือมันเกิดสิ่งอัศจรรย์ขึ้นในวันนั้น เพราะฉะนั้นใครที่มาที่ ภูผาขามและมารอดประตูมิติแห่งกาลเวลานี้ ที่เลวร้ายทั้งหลาย ที่ไม่ดีทั้งหลาย ทุกโศกโรคภัยทั้งหลาย ก็จะหายสิ้นไป แต่ถ้าคนเจ็บป่วยอยู่แล้ว หรือคนอยู่ไกลมาไม่ได้ ก็บอกให้คนที่มี พลังงานมีความเชื่อมีวิชามาเจริญพุทธมนตา มาไหว้พระสวดมนต์กรรมฐานอยู่ที่นี่ก็จะพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นข้อกรรมใดๆศัตรูหมู่มารทั้งหลายก็จะหายสิ้นไปงั้นเราก็มาทำพิธีเล็กๆกันไหว้พระสวดมนต์ภาวนาอยู่นี่แหละคงจะได้ประโยชน์สำหรับผู้ที่จะต้องการเสริมทางด้านจิตวิญญาณนะครับมาท่านผู้ชมมาทำพิธีกันก่อนที่จะค่ำ
กระซิบเสียงสั่งแววดังฝังใจสุดท้ายทอนผู้พานป่าพงดงดอนงดงามงอนลอยสวงลงมา คิดถึงสกล คิดถึงหัวใจวาบวามคิดถึงทุกคืนมงยามคิดถึงเมืองงามสกลนคร โอ้เอ๋ยจะหาใดเทียมเท่า งามนวลน้องเจ้า เกินเอ่ยคำรำพัน หัวใจ ใครมาเยือนทุกวัน เราพบกันใต้แสงจันทร์คืนเพ็ญ มองทิวท้องทุ่งนา น้ำจดฟ้า ริมฝั่งหนองหาน ลมพัด โชยกลิ่นภูพาน สุขสำราญ สกลนคร แผ่วแผ่ว แววในจิตสำนึก ลึกลึก สุดจะถ่ายทอน คิดถึง สกลนคร คิดถึงงามงอน นางในดวงใจ
ใกล้จะสิบเจ็ดนาฬิกาแล้ว
คิดถึง
อีกสิบนาทีก็สิบเจ็ดนาฬิกาต้องรีบกลับแล้วเพราะวันท้องฟ้ามืดครึ้มจะค่ำไว ใครมาต้องมาถ่ายรูปกับจุดนี้แหละ
ลมพัด โชยกลิ่นภูพาน สุขสำราญ
อ้าวได้เวลาแล้วคุณเอก็จะต้อง
สกลนค ร
ปีนจากหน้าผาขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชม
แผ่วแผ่ว แววในจิต
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
สำนึก ลึกลึก สุดจะถ่ายทอน คิดถึง สกลนคร คิดถึงงามงอน นางในดว วงใจ คิดถึงสาวงาม สกลนคร